น้องที่กำลังสอบตำรวจครับพี่บัสอยากให้น้องเนี่ยตั้งใจดูคลิปนี้ดีๆ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับข่าวปัจจุบันครับน้อง ซึ่งเดี๋ยวตอนจบของคลิปนี้พี่บัสมีเซอร์ไพรส์ด้วยโอเคไหมคราวนี้ครับน้องวิชาสังคมเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นข่าวใหม่ข่าวอัปเดต ซึ่งแน่นอนครับช่วงนี้หนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับเอเปกนี่คราวนี้ก่อนที่เราจะทำข้อนี้ได้เนี่ยพี่บัสจะบอกน้องแบบนี้ว่าคนที่ทำได้จริงๆเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็คือความรู้ทั่วไปถูกต้องไหมแต่ความจริงแล้วเนี่ยประเด็นที่ออกจริงๆเนี่ยเรื่องเอเปกมีอยู่แค่ 5 ข้อ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้พี่บัสจะบอกให้ครับมาอ่านโจทย์พร้อมกันหน่อยโจทย์บอกว่าการประชุมเอเปก2022 ก็คือปีนี้เลยเนี่ยนะครับที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพมีสัญลักษณ์เป็นอะไรคราวนี้ที่พี่บัสบอกน้องไว้ช่วงแรกเนี่ยที่บอกว่าเอเปกเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 5 ประเด็นที่น้องจะต้องรู้อยากรู้ไหมมีอะไรบ้างมาเดี๋ยวพี่บัสพาดูครับพี่บัสได้รวบรวมตรงนี้ไว้หมดแล้วนี่ดังนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าดูคลิปนี้โชคดีจังเลยอย่าลืมกดแชร์เพราะว่าเนื้อหาตรงนี้สรุปให้หมดแล้วก่อนสอบน้องจะได้ดูคลิปนี้ที่หน้า Facebook ของน้องเองนะครับจะได้ทบทวนกันอีกรอบโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามันมีเหตุการณ์อีเวนต์แบบนี้จะชอบออกอยู่ 5 ประเด็นครับน้องเริ่มจากประเด็นที่ 1 คือตัวย่อ คือรู้ตัวย่อด้วยที่เราเรียกกันว่า APEC เนี่ยมันย่อมาจากอะไรคลิปนี้พี่บัสรวบรวมให้หมดแล้วรวมถึงความหมายของมันหรือวัตถุประสงค์หลักครับน้องอย่างวัตถุประสงค์หลักในเรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือทางเศรษฐกิจในโซนไหนภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกดังนั้นจะไม่ใช่แค่อาเซียนละจะไม่ใช่แค่โซนเอเชียละแต่มีการจับมือถึงแปซิฟิกด้วยนี่แหละครับน้องประเด็นที่ 1 ถัดมาประเด็นที่ 2 ที่จะออกข้อสอบคือตรงนี้ คือเรื่องเกี่ยวกับประวัติโดยย่อโดยปกติแล้วเนี่ยจะชอบออกปีพ.ศ.กับชื่อประเทศแรกนะครับว่าประเทศแรกเนี่ยที่เป็นเจ้าภาพคือที่ไหนอย่างในที่นี้เนี่ยเอเปกเริ่มจากอะไรครับน้องปี 2532 โดยครั้งแรกเนี่ยจัดขึ้นที่กรุงแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลียโอเคไหมครับคราวนี้ประเด็นที่ 3 ครับคือเรื่องเกี่ยวกับจำนวนตรงนี้ชอบออกจำนวนในที่นี้คือมีกี่ประเทศเนี่ยที่เข้าร่วมอย่างอาเซียนเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ 10 ประเทศใช่ไหมครับพี่บัสเคยเน้นย้ำไปแล้วอย่างเอเปกก็ต้องมีอยู่ 21 เขตเศรษฐกิจน้องบอกว่าเอาพี่บัสทำไมเราไม่ใช้คำว่าประเทศคืออย่างนี้การร่วมมือครั้งนี้นะครับไม่ได้มีเพียงแต่ประเทศเท่านั้นแต่มีเขตปกครองพิเศษด้วยยกตัวอย่างเช่นฮ่องกงยกตัวอย่างเช่นไต้หวันดังนั้นเนี่ยเราเลยไม่ใช้หน่วยเป็นประเทศครับแต่ละไว้ในฐานที่เข้าใจเราเลยใช้คำว่า 21 เขตเศรษฐกิจแทน โอเคปะถัดมาประเด็นที่ 4 ครับคือเราจะเจาะเกี่ยวกับประเทศไทยนิดนึงเช่นประเทศไทยเคยเป็นเจ้าภาพไหมหรือว่ามีบุคคลสำคัญเกี่ยวกับคนไทยหรือเปล่าในครั้งนี้พี่บัสก็เลยบอกว่าครั้งนี้เราเคยเป็นเจ้าภาพเนี่ยครั้งที่ 3 มาแล้วโดยปีแรกเนี่ยคือปี 35 ครั้งที่ 2 คือปี 46 โดยครั้งที่ 3 เนี่ยในปัจจุบันตอนนี้คือจะจัดวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายนปี 65 ครับน้อง นี่คือประเด็นที่ 4 ที่น้องต้องรู้ และสุดท้ายครับ ประเด็นที่ 5 คือเรื่องเกี่ยวกับความหมาย เรื่องสัญลักษณ์ และเรื่องสีต่างๆ ดังนั้นเนี่ยสโลแกนปีนี้ก็จะมีชื่อทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อย่างปีนี้คือภายใต้ความคิดคือ เปิดกว้าง สร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล และภาษาอังกฤษอันนี้ชอบออกบ่อยมากนะ เวลาที่มีประเด็นภาษาอังกฤษ เราจะใช้คำว่า open connect แล้วก็ balance คราวนี้ประเด็นที่ 5 พี่บัสขอขยี้เพิ่มเติมนิดนึง บางคนจะชอบอ่านแล้วจบแค่นี้ใช่ป่ะ คราวนี้ไม่ใช่ครับน้อง สิ่งที่น้องจะต้องรู้เพิ่มเติมคือเรื่องเกี่ยวกับสี สีในปีนี้เนี่ยจะมีอะไรครับน้อง มีสีน้ำเงิน สีชมพู สีเขียว ซึ่ง 3 สีตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนตรงนี้ครับ เช่น Open คือคำว่าเปิดกว้าง คือตัวแทนของสีน้ำเงิน Connect สร้างสัมพันธ์ ตัวแทนของสีชมพู Balance คือเรื่องเกี่ยวกับความสมดุล คือตัวแทนของสีเขียว และประเด็นสุดท้ายที่น้องจะต้องตอบให้ได้ครับ คือปีนี้ใช้สัญลักษณ์อะไร ปีนี้สัญลักษณ์คือฉลอม คืออะไรครับน้อง เป็นตัวแทนของการค้าเศรษฐกิจในประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยด้วยทั้งสีทั้งความหมายสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ปีนี้เลยกลายเป็นฉลอมครับน้อง ดังนั้นใครยังไม่รู้ 5 ประเด็นนี้เนี่ยพี่บัตรแนะนำนะ แชร์เก็บไว้เดี๋ยวตอนท้ายมีเซอร์ไพรส์อีกรอบหนึ่งคราวนี้ครับกลับมาที่โจทย์ของเราเขาบอกว่าการประชุมเอเปก2022 ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยใช้สัญลักษณ์อะไรครับน้อง ใช้สัญลักษณ์ฉลอม ตอบข้อ 4 ครับน้อง มาขออีกหนึ่งข้อ โจทย์ข้อนี้ถามว่าปัจจุบันเอเปก2022 เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดอยู่กี่เขตเศรษฐกิจ ตอบอะไรครับน้อง พี่บัตรเพิ่งย้ำไป ตอบ 21 เขตเศรษฐกิจ ตอบข้อ 4 ครับน้อง ดังนั้นน้องจะสังเกตว่าคนที่เขาสอบติด หรือคนที่เขาทำได้จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เก่งไปมากกว่าเราหรอก เขาแค่รู้แนว เขารู้ scope ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยก็ใกล้สอบขึ้นไปทุกทีแล้ว พี่บัสเน้นย้ำเนอะกัดฟันนิดนึง สู้นิดนึงนะครับ จะได้สอบติดในรอบเดียว พี่บัสเป็นกำลังใจให้ และเซอร์ไพรส์อย่างที่พี่บัสบอกนะครับ ตามคำเรียกร้องครั้งที่แล้วเนี่ยพี่บัสมีการแจกไฟล์เพิ่มเติม แล้วก็เปิดดาวน์โหลด แล้วก็ปิดไปเรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เปิดดาวน์โหลดนะครับ คือข้อสอบ pre-test ครบ 150 ข้อ พร้อมเฉลยละเอียดทุกอย่าง ดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้นะครับ พี่บัสจะทิ้งโจทย์ด้านล่างอีกหนึ่งข้อไว้ ให้น้องเนี่ยมาพิมพ์คอมเมนต์ไว้ว่าเรื่อง APEC อีกหนึ่งข้อเนี่ยน้องตอบว่าอะไร และใครตอบเรียบร้อย น้องก็แคปรูปตรงนี้นะครับ และไปส่งที่ Line @gurupolice ได้เลย จะมีทีมงานของพี่บัสส่งไฟล์ให้น้องโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ดังนั้นคนไหนที่ได้ไปอย่าลืมดาวน์โหลดนะ เพราะพี่บัสไม่ได้เปิดให้ดาวน์โหลดตลอด ดังนั้นรีบดาวน์โหลดเอาไปฝึกทำโอเคไหมครับ และใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดดาวไว้ที่เพจพี่บัส GURU POLICE Academy ทุกครั้งที่พี่บัสบอกเทคนิคแบบนี้ น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใคร และเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ